นี่คือแมลงหางดีดครับ มาดูลีลาการดีดของเขาว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ การวางแผนก่อนการปลูกเป็นเรื่องที่ดี เพราะเราไม่รู้ว่าใต้ดินที่เราปลูกลงไป มันมีสัตว์อะไร มันมีแมลงอะไรที่เป็นประโยชน์ และแมลงอะไร สัตว์อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกัน และเราจะเรียนรู้ด้วยกันว่า สัตว์หรือแมลงที่มันไม่เป็นประโยชน์ เราจะป้องกันเขาได้อย่างไร ไม่ให้มารบกวนพืชที่เราปลูกใหม่ ไปชมด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นแมลงในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืชครับ แมลงหางดีด เป็นแมลงชนิดเล็กมีขนาดตัวยาวไม่เกิน สิบ มิลลิเมตร มีสีที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีแดง สีม่วงเป็นต้น ด้านหลังมีหางที่สามารถใช้ในการดีดตัวได้ เป็นแมลงที่สามารถช่วยย่อยสลายซากพืช หรือมูลสัตว์ ช่วยให้ดินมีธาตุอาหารที่อุดมสมบูรณ์ครับ ไส้เดือนหรือไส้เดือนดิน เป็นสัตว์ที่มีสองเพศอยู่ในตัวเดียวกัน มีลำตัวยาวเรียวสีม่วงหรือสีดำ เป็นแมลงที่สามารถช่วยให้โครงสร้างของดินดีขึ้น ช่วยให้น้ำและอากาศเข้าสู่ดินได้ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุ และช่วยพรวนดินให้เป็นดินดีได้ด้วยครับ มด มดนั้นเป็นสัตว์ตัวเล็กที่สามารถกำจัดเศษซากพืชหรือสัตว์ให้กับดินได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังช่วยนำพาธาตุอาหารที่สำคัญมาให้กับพืชได้เป็นอย่างดีด้วยครับ ตัวกะปิเป็นแมลงที่มีข้อปล้อง มีรูปร่างเรียวกลม สามารถม้วนขดเป็นวงกลมได้ แมลงชนิดนี้สามารถย่อยสลายและกำจัดเศษซากพืชต่างๆ ให้มีขนาดเล็กลง ทำให้พืชสามารถดูดซึมอาหารเหล่านั้นกลับไปใช้ได้อีกครั้งครับ กิ้งกือ กิ้งกือมีลำตัวยาว ไม่มีกระดูกสันหลัง สามารถขดตัวเป็นวงกลมได้ กิ้งกือสามารถช่วยในการย่อยสลายของเศษซากพืช หรือซากสัตว์ได้เป็นอย่างดี และช่วยให้แร่ธาตุต่างๆ สามารถหมุนเวียนใช้ได้ดีขึ้นครับ ต่อไปนี้เป็นแมลงในดินที่มีโทษกับพืช นั่นก็คือ ปลวก ปลวกเป็นสัตว์ตัวเล็กที่มีส่วนหัวขนาดใหญ่ มีปากแหลมยื่นออกมา และเข้ากัดกินรากของพืชในบริเวณต้นใต้ดิน ทำให้ระบบรากของพืชถูกทำลายและตายในที่สุด ด้วงดิน ด้วงดินเป็นแมลงที่สามารถกัดกินใบของพืช และอาจทำลายและกินใบไปจนหมดเกลี้ยง ทำให้พืชไม่มีการเจริญเติบโตและตายลงในที่สุด เพลี้ย เพลี้ยมีอยู่หลากหลายประเภท เช่น เพลี้ยอ่อน เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยแป้งเป็นต้น เป็นแมลงที่ใช้ปากเข้าเจาะเพื่อดูดกินน้ำเลี้ยง จนทำให้ใบของพืชม้วนงอ ลำต้นไม่เจริญเติบโต หนอน หนอนมีอยู่หลายประเภทครับ เช่น หนอนชอนใบ หนอนกระทู้ผัก หนอนกระทู้ข้าวโพด ลายจุดเป็นต้น สามารถตรงเข้าทำลายใบของพืช โดยการเข้าไปกัดกิน และทำให้พืชไม่สามารถสังเคราะห์แสง และตายลงได้ครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการกำจัดแมลงหรือสัตว์ที่อยู่ใต้ดินที่เราไม่ปรารถนานะครับ นั่นก็คือน้ำส้มควันไม้อันนี้ครับ สามารถที่จะกำจัดได้เลย ผมแบ่งออกเป็นสองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งสำหรับพืชผักที่เราปลูกในแปลงครับ ผมใช้น้ำส้มควันไม้ตราเกษตรกรชาวบ้าน ขนาดบรรจุ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ผมใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วผมก็นำไปฉีดพ่นได้เลยครับ อย่างที่สองครับสำหรับพืชที่เป็นพืชยืนต้นแบบนี้นะครับ ปลูกใหม่ ผมก็ใช้ครึ่งขวดต่อน้ำสิบลิตรครับ อันนี้ก็น้ำประมาณห้าลิตรนะครับ ผมก็ใส่ลงไปครึ่งของครึ่งขวดครับ ประมาณนี้เลย น้ำส้มควันไม้ตราเกษตรกรชาวบ้านขวดนี้ขนาดบรรจุ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ ห้าสิบ บาท ท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ